สวัสดีครับพบกับผมอาร์ตสีดั้งกับ ห้า ทีกับหมากล้อมนะครับผมในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ดูกันว่าต่างคนเนี่ยต่างสร้างพื้นที่โดยที่ไม่ได้สนใจ ฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับล้อมพื้นที่ว่างๆของตัวเองนะครับยึดเป็นฐานที่มั่นของตัวเองนะครับผม ซึ่งก็เป็นการสร้างพื้นที่แบบหนึ่งนะฮะบางทีเดินไปเดินมาไม่ต้องปะทะหรอกสร้างพื้นที่ของตัวเองสร้างพื้นที่ตัวเองนะคนที่ได้เปรียบเนี่ยมักอยากจะสร้างพื้นที่ของตัวเองนะครับผมนะแต่ว่าคนที่แบบว่าเริ่มเสียเปรียบมักอยากจะเริ่มเข้าไปปะทะนะนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีการสร้างพื้นที่อีกแบบหนึ่งคือการแบบสร้างพื้นที่แบบมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะฮะการปะทะเนี่ยนะผมก็คือเป็นการเขาเรียกนะเหมือนกับว่าขุมกำลังสองขุมเนี่ย อัดกันนะครับผมชนกันอยู่ตรงกลางนะเหมือนกับประเทศเราคิดถึงประเทศไทยพื้นที่ประเทศไทยประเทศไทยกับประเทศรอบเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะต้องมีเขาเรียกนะต้องมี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 รั้วปิดพื้นที่แล้วชนกันตรงนั้นนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะผมลองดูนิดนึงนะฮะในกระดานนะผม ตอนนี้เนี่ยตาสีขาวเองเนี่ยนะผมขาวเองเนี่ยก็อาจอยากจะเริ่มว่าโอเคถ้าเกิดขาวไม่ต้องคิดจะไม่ต้องคิดจะปะทะอะไรอ่ะขยายต่ออย่างนี้ก็ได้นะผมก็คืออันนี้ก็เป็นแบบ concept แรกคือก็ขยายตัวเองออกมาโดยที่ไม่ได้อยากจะไปปะทะอะไรกับดำนะครับผม แต่ขาวเองอาจจะบอกว่าโอเคฉันอยากจะขยายออกมาไกลหน่อยฉันอาจจะมาเดินเม็ดนี้ นะฮะเม็ดนี้เนี่ยก็เรียกว่าเข้ามาปะทะดำแล้วนะผมบอกไว้นิดนึงก่อนนะเม็ดขาวเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ไม่ดีนะครับผมแต่เดี๋ยวไม่ใช่เอาไปเล่นตามเอ้ยดูวิดีโอห้านาทีแล้วเขาเดินไปดีอ่ะจริงๆแล้วไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีนะผมแต่ผมต้องการจะยกตัวอย่างการปะทะเห็นก่อนนะฮะปะทะคือเดินเข้ามาปะทะเงี้ยครับผมดำเนี่ยตอนแรกบอกเฮ้ยบ้านหลังนี้จะต้องการเป็นของฉันดำดำอ่าพอเขาไปปะทะเสร็จปั๊บเนี่ยดำก็บอกว่าอ่างั้นเอาฉันก็ต้องเอาบ้านนี่นะฮะนี่ก็คือดำก็เลยจะเอาบ้านหลังนี้นะฮะขาวก็โอเคงั้นก็ขาวก็เลยเดินนะฮะเดินเดินเดินเสริมกำลังต่อนะครับผมนะขาวก็คาดหวังว่าเฮ้ยด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นของขาวนะฮะถ้าดำเดินต่อนะเราต้องคิดอะไรมันมากนะเดินกันไปอย่างนี้ก่อนดีไม่ดีอ่าอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มเห็นว่าพื้นที่บริเวณด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นของดำได้ง่าย ๆขึ้นแหละนะความเป็นได้ค่อยๆเพิ่มมาแบบโอ้ยิ่งยวดเลยนะจากการเดินแลกกันตรง สี่ห้า เมตรนี้แล้วเนี่ยนะกลายเป็นน่าจะเป็นของดำมากแล้วนะผมเพราะฉะนั้นอันนี้พอหลังจากที่การปะทะกันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะผม เขาเรียกว่าพอปะทะกันเสร็จปุ๊บแล้วด้านหลังของทั้งสองฝั่งเนี่ยจะกลายเป็นพื้นที่ของใครของมันแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นในการปะทะเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องปะทะแบบแบบประชิดแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องไปแปะประชิดอย่างนี้ก็ได้นะการปะทะเนี่ยสำหรับกับหมากล้อมเองเวลาจะสร้างพื้นที่แล้วปะทะเนี่ยผมเราจะ ปะทะแบบแบบเขาเรียกแบบตั้งกำตั้งกองกำลังไว้ห่างๆหน่อยเช่นเม็ดนี้นะเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ดีนะเม็ดนี้เอาไปใช้ได้นะครับผม เม็ดนี้เนี่ยเป็นการเขาเรียกนะ ตรงนี้คาดหวังว่าจากขอบตรงนี้ไปนะด้านหลังทั้งหมดตรงนี้น่าจะเป็นของขาว นะน่าจะเป็นของขาวส่วนดำเองเนี่ยก็คาดหวังว่าโอเคด้านหลังบริเวณด้านนี้น่าจะเป็นของดำนะครับตรงนี้เป็นเขตฉนวนนะฮะสองตรงนี้เป็นเขต เขตฉนวนของทั้งสองฝ่ายนะครับผม เขตฉนวนก็คือแบบประมาณว่าเขาเรียกเป็นรั้วที่จะไม่มีของใครนะฮะก็คือบริเวณนี้นะครับผม ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าดำจะจะจะรับแบบไหนสมมติว่าดำบอกอ๋อฉันยังอยากได้พื้นที่บริเวณนี้อยู่ด้านกลางจะรับ สังเกตว่าความเป็นไปได้ของพื้นที่ของสีดำก้อนนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับผมเพิ่มขึ้นทีละนิดขาวก็บอกโอเคงั้นได้ฉันก็เดินเม็ดนี้บ้างก็ได้นะครับผมอ่ะก็กลายเป็นอันนี้ก็คุยกันแลกเปลี่ยนกันว่าอ๋อเราจะปะทะเสร็จปะทะกันแบบห่างๆนะฮะตั้งกองกำลังขัดขวางกันไว้ปั๊บแล้วขาวก็บอกอ๋อโอเคก็อย่างนี้ก็คุยกันนะเอาด้านนี้ขาวเอาด้านนี้นะผม หรือไม่จะมีการคุยกันอีกแบบหนึ่งนะผมว่า นะบอกเฮ้ยถ้าขาวอยากได้ด้านนี้ดำบอกเฮ้ยฉันไม่ให้อ่ะนะฮะดำก็บอกเอองั้นฉันไม่ให้เธอด้านนี้ละนะฮะ การการเดินอย่างนี้ก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปไปกดหรืออะไรอย่างนี้นะเดินอย่างเงี้ยนะก็เป็นการแค่ขัดขวางว่าไม่ให้ขาวในพื้นที่บริเวณนี้แหละแต่แน่นอนอย่างนี้ดำเองอ่ะขาวเองก็บอกงั้นคุณก็ไม่ต้องได้เหมือนกันอย่างนี้ก็ต่างคนต่างไม่ต้องได้กันเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะผมซึ่งก็ถ้าถามว่าพื้นที่เป็นยังไงนะผมตอนนี้ก็กลายเป็นว่าค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วเพราะว่าเม็ดมันเยอะด้านหลังของแต่ละเม็ดอย่างเม็ดเนี้ยนะผมตอนนี้ด้านหลังเนี่ยกลับกลายเป็นไม่มีนะครับผมก็มีแต่ด้านบนกับด้านหลังด้านล่างก็เลยกลายเป็นไม่รู้ตกลงด้านหลังของเม็ดนี้คืออะไรนะส่วนสำหรับเม็ดนี้ด้านหลังก็ติดเม็ดนี้อยู่นะมามามาด้านนี้ก็ติดเม็ดนี้อันนี้เดี๋ยวมันต้องขึ้นอยู่กับความแข็งแรงความอ่อนแอละว่าเม็ดไหนเม็ดไหนเป็นยังไงอะนะผมซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องความแข็งแรงความอ่อนแอกันทีหลังหลังจากนี้นะผมแต่ทีนี้เนี่ยผมสำหรับตอนนี้เองเนี่ยผมจะเห็นการสร้างพื้นที่จากการปะทะกันนิดนึงก่อนนะผมการสร้างพื้นที่จากการปะทะเนี่ยนะตัวอย่างสุดท้ายอย่างเช่นแบบดำเนี่ยนะอาจจะบอกว่าโอเคจะเดินไม่นี่ดำเดินบอกฉันอยากได้พื้นที่บริเวณนี้อย่างมากเลยบริเวณโซนนี้ นะผมดำก็เลยกดจากด้านบนนะกดจากด้านบนเนี่ยขาวก็เลยบอกเฮ้ยถ้าปล่อยให้ดำเนี่ยครับเดินไปอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเม็ดนี้ตายจะกลายเป็นพื้นที่ของสีดำบริเวณทั้งหมดเพราะฉะนั้นขาวเองเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้อง เสริมกำลังขึ้นไปข้างบนนะครับผมพอเสริมกำลังเข้าไปข้างบนเนี่ยดำเองก็กลัวเอ้ยเดี๋ยวดำนะสังเกตพอมันมีการปะทะกันอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะผมส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเสริมกำลังกันจนกว่าแบบมันจะเริ่ม settle ได้ มันเหมือนกองกำลังแบบเฮ้ยมันไปตั้งอยู่เม็ดสองเม็ดแล้วมันสุดท้ายก็ตายอย่างนั้นมันเหมือนกองกำลังตายเปล่าอย่างนั้นกลับไม่ค่อยเหมาะนะผมมันต้องให้ทรัพยากรให้มากเพียงพอจนกว่ามันจะ settle ได้ซัตคำว่า settle คือไม่ถูกกินไม่ถูกทำโจมตีแล้วนะฮะแล้วก็ต่างคนก็ต่างเขาเรียกต่างทิ้งตรงนั้นไปได้แล้วนะครับผมอย่างเช่นอย่างนี้พอพอตั้งขึ้นเสร็จปุ๊บดำก็ยืดออกนะครับผมขาวก็ยืดออกดำก็ยืดออกแล้วขาวก็เดินรูปนี้นะครับผม เม็ดนี้เองเป็นการแผลรักษาแผลตัดตรงนี้นะผมเมื่อกี้ที่ผมเคยบอกก่อนนะหน้านี้แล้วว่าแผลรักษาแผลตัดจะเป็นปากเสือก็ได้นะจะเป็นตามมาก็ได้ซึ่งรูปนี้ถือได้ว่าต่างคนแล้วดำก็เดินอีกทีนึงก็เดินแบบนี้นะต่างคนก็ต่าง settle ละ นะผมขาวเองก็ได้พื้นที่บริเวณนี้ดำเองก็ได้พื้นที่บริเวณนี้ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันไปนะเนื่องจากดำได้เป็นเจ้าถิ่นนะครับผมดำอยู่ก่อนเพราะงั้นดำเลยพื้นที่ก็คงต้องมากกว่าหน่อยนึงก็ถือว่าพอรับได้นะผมเพราะฉะนั้นแนวคิดของการสร้างพื้นที่แบบไปปะทะคนอื่นเสร็จแล้วสุดท้ายก็เป็นด้านหลังด้านหลังจะเป็นพื้นที่นะครับผมก็เป็นแนวคิดที่ หลังจากนี้เนี่ยถ้าเรามีการสู้รบอะไรกันเนี่ยนะผมแนวคิดของการสร้างพื้นที่จากการปะทะเนี่ยผมจะเป็นหลักเลยครับผมของการดำเนินเกมของหมากล้อม ครับผมก็สำหรับตอนนี้แนะนำแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ